ตั้งแต่เราเข้ามาในบ้านนะ โต๊ะเก้าอี้ตู้ มุมต่างๆของบ้านเราจำได้หมดเลยนะตะวัน เราจำได้หมดเลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ความทรงจำของเรามันอยู่ที่นี่ตะวัน
ตอนดีใจนะที่ที่ณจำได้อะ
เราจะขอตะวันเป็นแฟน
ถ้าตะวันตกลงเป็นแฟนกับน้า คนเป็นแฟนกันต้องทำแบบไหนเหรอ
เป็นแฟนกัน ต้องไม่ลืมกัน
น่ะแกล้งตะวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง ที่เราขอตะวันเป็นแฟนแล้ว เราจะรักษาตัวเองให้ดี เรารักตะวันมากๆเลย เราจะไม่มีวันลืมคนที่เรารัก
สัญญาแล้วนะว่าจะไม่ลืมตะวัน
เราจะรักษาสัญญา
ตกลง
เพราะเธอคนเดียวเปลี่ยนความหมายคำว่าฉันรักเธอให้เข้าใจว่ารักคืออะไร ผ่านสิ่งที่เรียกว่าหัวใจ